เอ้ยพี่พี่นนท์พี่นนท์เดี๋ยวพี่ดูคลิปผมหลังจากขึ้นดิส ผมอัดไว้อยู่
Nice bro.
อันใดเกือบตายสภาพ
โอ้ยโอ้
เกือบได้อดอันนี้ละ ได้ทำ Vision Shape ละ ปิดตำนานการฟาร์ม เอ่อ ตัวอัดคลิป
กูว่าอัดใหม่
เออ
<laughs> นะ What the fuck เฮ้ยเฮ้ยกลางมาแล้วกลาง
ไป
ซาเขตโหด ไม่รู้กลางเพื่ออะไรเหมือนกัน
อืม
ไอ้โต้อยู่ขอโทษ
เอาอยู่
อ้าว
ตีส่วนไหนดีเนี่ย
นี่ไง
พี่ตีส่วนท้องมันเนี่ยตอนนั้น
กันไข่วะ
ขอฮิวได้ไหมพี่โดนขอฮิวหน่อย
ไม่ไม่พี่โดนพี่โดนไว้กันหนึ่งนัดพี่
ก็ใช่ไง
แต่ไอ้ตะแกมันโดนเป็นกระสุนปืนตัวมันเลย
ขอฮิวได้ไหม ฮิวหน่อย เร็วๆพี่ ดีมาก
รีบก็ฮิวเลย
พี่ชั่วบาสหี
รีบรีบก็ฮิวเองกูไม่รีบ
โห
นั่นจะบอกนี้ไว้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหกู
โอ้โหมุมแม่งไม่น่าคบหาเลยอ่ะ
ดูมุมสวยดี มุมสวยดี
นั่นมันแมงกะพรุนโหด
ก็โหด อีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ็นไอ้นง
โอ้ โอ้
เอ้า
อ้าวเรายิง
โอ้
เดี๋ยวนะ
ศัตรูเล่นเลย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวตะกี้กูเอาเมาส์เล็งไอ้แมงกะพรุนนี่ ไม่ใช่ driver นี่ ทำไม stream พุ่งไปงั้นน่ะ
ไอ้ไดเวอร์ไม่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนกฮูก
นั่งตีตั้งนานแล้วมันจะตายมันก็ลงมาอีก
นกฮูกนกฮูก นกฮูกโอ้ยแต่มึงอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอานี่กัน
ผมเปิดดึกขี้ถึง
เอาใครบ้องเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้
โอ
ทำไป้เพื่อ
โห โอ้โห
ไอคนบ้องนี่ทำไปเพื่อโอ๊ย
โอ้
มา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 ตีนกฮูกมาตีนกฮูก
มามามา
เอ้ยนกฮูกมีสองจุดว่ะ ตรงนู้นกับตรงนี้
ตรงนู้นแล้วตรงไหนล่ะ
งั้นเอานี้ก่อน
ตรงในต้นตีหลังที่ใหญ่
ขอหลับปะโอ้เจริญละ
บัฟ ธรรมดาธรรมดาไม่บัฟ นั่นแล้วอีกตัวหนึ่งพี่เอาไงรอตัวดาวเนี่ย
รอครูดาวรอครูดาว อ้ยา
อู้ อู้ อู้คิดว่า
ว่าน่าจะโดนกันเองว่ะ
เออตายตายเขาตีโดนกันเองแต่แต่ damage ตีโดนกันเองแม่งแรงกว่าสายนี้
อู้หู
โอ้โห
นี่นี่นี่นกฮูกตรงนี้
ตรงไหน
โอ้ตัวนี้ไม่คอหลับว่ะ หรือเปล่าวะเออไม่หรอกเออเอามาตรงนี้มาตรงนี้
เออ
มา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 
เอาเอาลงมาล่างเอาลงมาล่าง
ไม่รู้จะกลางซาเขตไปเพื่ออะไรเหมือนกันแต่กลางๆไปก่อนเฮ้ยพี่พี่โอ้อย่าเดินดิวะ
มาแล้วไปช่วยแล้ว
ใครเดินยังไม่ได้เดินโอ้ย
คนใกล้ตาย
โดนถีบจังเลยกู
อ้าว ได้ยินเสียงคนตาย
ใช่เหรอ
เออ
โถ่เอ้ยไม่น่าเลย
โอ้ยคิด สวย
เฮ้ยอยากอยากลอง
แรงเลยอะพี่
ไม่ต้องฟังพี
เอาเอา
โอ้
บล็อกบล็อก <laughs> กูเลงชาโคนะเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยพีมพีมวอตโยโทนนะพีม
เกือบ
วอตโยโทน
โดนจัง
easy
แต่ละคนมีแต่แบบอะไรอะเข้าใจ
โอ้ชิตไปก็ได้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโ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 ย
อย่าจำไว้นะเจ้าที่นี่มีแต่คนดี เอไอเอไอจะแบบ
ไปแล้ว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 บูเขาหลับข้างบนกูไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย officer อ่ะอย่าเดินดิ
พี่ผมก็อยาก
แม่งแบบ ไม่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 คือตีทำนิ่งๆก็ได้
โอเคใหญ่
ไม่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 คือผมจะเก็บของ
ไม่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 
ไม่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 คือจะเดินไปหากล่องไม่ได้อยากเล่น ขนาดนั้น
What the fuck ไอ้บู่อะไรวะนั่นตรงนั้นนะ บู่ลอยน้ำเหรอ
โอ้โหเลยตื่น
เอา
นี่มัน
เอาเอา เอา เอาท้อว่ะ
ชานุการใครอีกแล้วนะนะ
ขี้ใหญ่อีกแล้วตกบอยอีกแล้ว
ฮะมีนกคู่นะมีนกคู่นะ
เอ้ยเอ้ยลงข้างบนลงข้างบนลงข้างบนข้างบนข้างบนสโลปสโลปข้างบนสโลป
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หนูขอฮิวก่อนได้ไหม
ธรรมดาไม่
โอ้ชิต
โอ้โหอะไรนี่ stream กู
ด้วยครับพี่ด้วย โอ้โหนกฮูก no damage แต่กูโดน damage จากคน
ใช่แรงกับแรงกับไอ้นี่ก็ไอ้ไอ้นี่ <laughs> แรงกว่านกฮูกกับคนตีเนี่ย
แรงกว่านกฮูกกับคนนั่นแหละแรงชีพหาย
เบิร์ดเอาเก็บไปรอดิ
อ๋อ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 แล้วแล้วไอ้นั่นจะทำยังไงกับชีวิตแล้วนั่นนะเอ้าเคใหญ่ไปแล้วเฮ้ย
ไอ้ต้นมันอยู่ตรงไอ้ต้นมันอยู่ตรงโขดหินน่ะ
เฮ้ย
ตายตาย
นั่นมัน
ตาย
นั่นมันฮีโร่
ไม่มันมันไม่ใช่ฮีโร่พี่มันหนีอยู่ <laughs> แต่มันหนีไม่พ้น
ก็ฮีโร่ไง
ตายตายตาย
อ๋อ ตายกูว่าตายอันนี้ตายแน่ๆเอ้าแล้วมึงมาอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไปไปไป
ไอตัวพระคุมมันโดนเคใหญ่ไล่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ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 แล้วแล้วไอ้นั่นจะทำยังไงกับชีวิตแล้วนั่นนะเอ้าเคใหญ่ไปแล้วเฮ้ย
ไอ้ต้นมันอยู่ตรงไอ้ต้นมันอยู่ตรงโขดหินน่ะ
เฮ้ย
ตายตาย
นั่นมัน
ตาย
นั่นมันฮีโร่
ไม่มันมันไม่ใช่ฮีโร่พี่มันหนีอยู่ <laughs> แต่มันหนีไม่พ้น
ก็ฮีโร่ไง
ตายตายตาย
อ๋อ
ไอ้ต้นหัว
เฮ้ย
อะไรยูซัสโลโก้อะ
เฮ้ยบัฟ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 
พอลับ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 
ไออีรับชั่น
มีไอ้ก๊อตมีดอลด้วยนะ
โอ้เจ้ย
อ้าวมีคนบิน
ครับ ทิปหายเอ้ย
ไม่ไม่อยู่นานอยู่นานอยู่นานอยู่ ถ้ามันไม่เข้ามานะเอ้ยมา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 ตีมาตี ต้นออกต้นออก พี่ตีแรงกว่า
ทุก damage ก็มีค่ะ
เออมันก็มีแหละเฮียแต่ใคร damage เบา damage แรง
ถ้าผมมีพี่พิมพ์ผมตีไอตัวชุดขาวไม่ยั้งเลยนะ
ฮ่า easy boy filter
สวย เอ้ยไอ้ที่
เคใหญ่แค่นี้
toxic เพียบ
เคเคเล็กเคเล็ก
ไอ้ที่แม่งรอเก็บของอย่างเดียวเลยอะเดินไปเก็บของอยู่คนแรกอะ
น่า
ตราบใดตราบใดที่มันไม่ไปแย่ง Void Feather ไม่มีปัญหา
อืม
โนหูโนหู
เขาหลับไหม
โลโก้โลโก้ธรรมดาธรรมดา
ปกติปกติ
มันตามเฟซี่พี่มันตามเฟซี่
พี่พี่ตายแล้วเป็นที่ตายแล้ว
ตายหาซะแล้ว
ใครเห็นหรอกมั้ง ไม่มีใครเห็นหรอก
โอ้ย
เฮ้ย ไดเวอร์ขอโทษ
ไปได้โค้ดเต็มตัวมันเลยพี่
ต้องเก็บของไปเยอะมากเลย
แสดงว่าเป็นเป็นที่โง่
ให้มันให้รักผมเลยนะ
เก็บของทองอุ้ยแสดงว่าอุ้ยโนโนฮูโนฮู let's go man เฮ้ยโนฮูเขาหลับโนฮูเขาหลับโนฮู
สำหรับพี่
ขอรับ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 
เขาหลับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณพวกกลางก็
ไม่ไม่
พี่ซีพี่ซี
ไม่พี่พี่กลางไปแล้วแต่มันติดน้ำแข็ง
อ้าว
ตีตีแบบนุกสเก็ตก็ได้ตีได้ทำไมจะไม่ได้
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
มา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  พิมพ์ลงมาพิมพ์ลงมา
กูกูตีได้มึงก็ต้องตีได้กันดิวะเฮ้ยปกติ
อ่าบางคนมันถนัดพี
เฮ้ยกูอีกคนบิน
พี บางคนมันไม่ถนัด
ตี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 
จะตามมันจะตายมันจะตาย
สวย ติดติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง
พี่ขนหนูพี่ขนหนู
ไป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 ใจเย็นใจเย็นฮิวก่อนฮิวก่อนอุ้ย what the fuck เอ้ยคอหลับอีกแล้วเหรอเออดีดีปล่อยปล่อยปล่อยอย่าพึ่งไอ้ท่านอย่าพึ่ง
อย่าไปยุ่งกับมัน
พี่ซีพี่ซีพี่ซี
ฮ่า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 
ทำไมพี่ไม่บอกแม่อะไรอ่ะค่าค่าแบบเอาบอลฟีเทอร์ให้ครบก่อนแล้วค่อยแบนเนี่ย
เออนั่นดิ
ตีพร้อมเปล่า
พร้อมพร้อม
เอาเอาเอามันลงมาข้างล่างตรงเนี้ยเอาลงมาเอาลง
อ้าวแล้วไหนเล่นกูเนี่ย
เอาลงมาเอาเอาลงมาหาซาเขตนี่ซาเขตอยู่ข้างหลัง
อายา
จริงบล็อกค้าง
โอ้ what the fuck
โคตรเล็กเลย
ลบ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 
อ้าวใครขึ้นไปแล้วน่ะ
พี่
ตีไม่ต้องเดินตีไม่ต้องเดิน
ไปไปเดี๋ยวเอาข้าวลงไปฝากเดี๋ยวเอาข้าวลงไปฝาก
คนรอเก็บของคนถัด
เออ ได้ Void Feather แล้วมันต้องใช้กี่อันอะ หก
ใช้หกใช้หกใช้หก
สามแล้วสามแล้ว
มันโดดไม่ถึงอ่ะ
เออเจ้า what the fuck
โอ้แต่เจ็บสัตว์โคตรเจ็บ
What the dog doing?
โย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  เฮ้ยแต่มันมีทั้งโอ้โหมาทั้งสวนสัตว์เลยว่ะ
มีมีปูด้วย
ปูนาขาเก๋เนี่ย
ปูไทยไอ้เหี้ย
อาจจะเอ้า
อร่อยถึงใจพอดี
เฮ้ยเฮ้ย
อร่อยได้ถึงที่
โอ้โหมึงเอางั้นเลยเหรอ
ครับ โอ้มีเคด้วยพี่มีเคด้วย
เออเออเอาเอาเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์เลย
ไปนี่ก็ไปไปโดนปูอีก
แล้วใครมันสไตล์ไม่โดนปูขอบคุณครับ
โอ้ชิตโอ้ชิต สักพักกูลืมอัด
ปู อ่า
โอ้โห
ว้าว
เหลือมั้งโมกินแล้วทิ้งอ่ะ
อุ้ย
จะโดนแมงกะพรุนข้าว
เด่นมันก็พูดเกินไปนะเว้ย
เป็นของเหลือจริงก็ได้นะ
เด่นมึงทำด้วยอะไรวะ
โห
ทำด้วยเนื้อ
อยู่ไหนกันอะซีซีอยู่ไหน
ตรงที่ตีชาโคตะเกียพี่ไอ้บ้านเฮีย
ตัวนี้
บ้านเหี้ยนะแล้วแล้วแล้วมันมีมันมีปลาสองตัว
อืมไม่เป็นไรพี่มันมันไอตัวหนึ่งมันไม่ได้เล็งผมเลย เล็งใครก็ไม่รู้ โอ้ ไม่ได้เล็งผมจริงๆด้วยแต่เล็งเฟชชี่
เอาโอ้โห
มึงมองหน้ากูอยู่พี่
ฮะ
มึงมองหน้ากูอยู่เนี่ย
นกฮูกมองหน้ามึงอยู่ เฮ้ยบัตรเลสบัตรเลส ได้บัตรเลสได้บัตรเลส Jesus แรงใช่ไหมล่ะตรงนั้นอะ
โคตรโคตรเลย
ทีมบูอยู่หน้าประตูอ่ะพี่มันนั่งมองหน้าพี่ผ่านไปนี่อยู่มันก็จะเข้า
เฮ้ยเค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 
อยู่ไหนอะ
อยู่อยู่อยู่บ้านเหี้ยเมื่อกี้ ยินตีปู
อุ๊
มันมีหมาด้วยนี่ทีม
ฮะ
ไม่มีเหรอเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆอ๋อแดงปูใช่ไหม
โอ้ย มันก็แรงแท้
แรงจริงแรงจริงช็อตมันแรงจัดเลย
โอ้
It's just a thing.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย double tap enchant ไอ้เก็บไม่ทัน
ฮะอะไรนะอะไรนะ
Jesus double double tap tablet hat enchant ไอ้ต้นเก็บได้เหรอเฮ้ยไอ้ต้นมือเร็ว
น่าจะอารัวแหละ
อืม
น่าจะอารัวไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอ้า โอ้
ไม่ใช่อะไร
อ๋อดาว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 
ดาวอุ้ยดาวเลยเหรอ
แล้วพี่
เหี้ยไม่ใช่ดาว
อ้าวเบานี่หว่าไม่ใช่ดาว
เบาเหรอเออโย โอ้มีคนเจอตรงพวกอ่ะไม่ป๊อปด้วยธรรมดา
โอ้ท้อว่ะเฮียคอลับแม่งเกิดเยอะขนาดนี้แต่ไม่เจอ ดวงมึงต้องดีมากแน่
ธรรมดาพี่ ไอไอพาไอพา assassin มันเจอธรรมดา
ๆอะไร
มาเร็วตรงเนี้ย slope เนี่ยหน้าตรงแถวๆบ้าน
ไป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 ตีบูอยู่ตีบูอยู่ จ้องหน้ากันมันไปกัน
พี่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 แค่มองหาเกียวสโตนนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ
กูมีอยู่สองอัน
นั่นเปิดไปแล้ว
เรื่องจริงแล้วไม่บอกกู
ไม่ถาม
แล้วก็จะสวนมาไม่ถามหนัน
อุ้ยข้างบนมีข้างบนมีหมา
อ้าวเจ้า
นั่น
นี่จะตาย
หมาปกติสองตัวเลย
แล้วมึงจะมาตีทำไมวะนั่นนะถ้ามึงตายแล้วนั่นนะ
งั้นผมตีไหวไหมพี่ถ้ามันไม่จับผมอ่ะ
เออ
เลือดกูเต็มแล้วพี่
แม่
ใครก็ได้ไดเวอร์ไปไกลๆตีในที
เจมเจม ไวแบน
เต็มละ
ไวเบียนเนี่ย
<laughs>
พี่นอนพี่นอนเกมฟูอ่ะ โอเคโอเคเสร็จละนะ
ผมเต็มละ
<laughs> เฮ้ย
แม่งมาโอ้ไม่ใช่สองแต่ถึงสาม
มาก็แล้วต้น เป็นกูใช้กูยังเคืองเลยต้นอิน โคตรเน่าอ่ะ
โอ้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  โอ้ไอ้ก็มีดอลลงมาก็ตายอีกแล้ว
อยู่ไหน
โอ้ยโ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 ย โอ้ปิงจังวะ
สุดๆเลยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
นั่นมันกล่องเนี่ย
แต่มันเก็บมือไว้สตาร์บูท
อ่ะ
กูมีเกมสโตนอยู่สามอันเนี่ยวันนี้
เฮ้ย เฮ้ย มีใครมีสตองเล็บมาถุยไอ้เฟรมลีฟไหม
นี่
เห็นในกล่องข้างบนนู่นไหม
อ๋อพี่เฟรมลิฟต์ทำไมพี่
เออว่า ชื่อ
อุ้ยไอ้แค่นี้ดูถูกเฟรมลิฟ
มึงเป็นคนใช้น้ำแข็ง
เอา
เป็นได้แค่การเซียวอาร์คแท้ๆ
<laughs>
เวลาเขาขัดมึงใช้
อืม
สตาร์ดัสซะด้วย
การเซียวอาร์คต่อไหม ไม่ ฉะนั้นเฟรมลิฟโนหนึ่ง
ปู่จะทำคอมบูกับขี้กลางอากาศใส่กู
เก่งมาก
โอ้โห
อาขี้ผลักกูขึ้นแล้วบูมันจะคอหลับใส่กูไม่ไม่ใช่บูมันจะเซโร่ใส่
Try to combo
ไอ้เอ็งใช้ skill ใส่กูทำไมละ
อืม
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล็งพี่นะ
อะไรวะเลยไหมอะ
พี่เชื่อฟ้าเรียกไม่เหมือนเมื่อกี้นี้ป่ะเลย
โอ้ พี่เริ่มมันต้องมีตัว R ดิวะ
เออ
โอ้ตายหาละ ท้อเลย
อย่างอ่ะ อ๋อโอนเหรอ
The fuck โอนอ๋อ
ไม่เชื่อ
โนคอลับบัดนี้ก็เลยไม่เรียก
โอ้โห จะเก็บของคนเดียวเหรอ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ย
เออ
no no no
ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างเขารับเขารับตัวนี้เขารับ
อยู่ไหนวะล่างไหนอ๋อเจอละ
เฮ้ยแต่แต่อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดสแกฟิลยังไม่พร้อมใจเย็นๆ
ตัวเล็ก
เด่นถ้า
ไอเด็ก
ถ้ากูหันหลังปุ๊บมึงตายเลยนะเด่น
เออ
อย่าหันหลังดิ
มามา
มาละ
อ้าวแล้วกูยืนนิ่งๆด้วย
อ่า
เอ้า
อ่า
อ้าว
ไม่โดน
ตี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 โหด
โอ้โห
โอ้ยกูจะตายกูโดนโพลิดด้วย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้โหโพลิดกูสองรอบด้วยไม่ใช่รอบเดียว
อ่ะจะ
ยืดรอเก็บปูเลย
กูตีโหดตีโหด
ผมช่วยดึง
ไอ้บอย
ไหนวะ
โคตรอำนวยอ่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นมา
อย่าโดนกูอ่ะโอ้
มันจะขึ้นมา เราลงไปหามันดีกว่าไหม
ไม่ดีมาก หวังหวังว่าถ้าสมมุติว่าเอา Void Feather ไปส่งปุ๊บมันจะไม่แดกกูหกอันเลยนะ
มันกินหกอันเลยพี่พี่พี่มันมีมันมีบั๊กมันมีบั๊กอยู่พี่มันจะกินพี่หกอันเลยเว้ย
ผมกดแล้วพี่พี่ต้องกดเลขสองนะ
ท้อว่ะเฮีย
แตก
เขาหลับบอกเอ้ยเขาหลับเขาหลับเขาหลับ
ขอรับ ขอยุก่อนขอยุก่อนขอยุก่อน
โอเคโอเคโอเค
แป๊บ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
หลับหลับอีกแล้วน่ะนั่นน่ะดูดู
กี่อันแล้วพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสี่อันสี่อัน
พี่ซีพี่ซีพี่เชอร์บัสปะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมละ
มา
จบไลนิ่งสไตล์
อย่าเก็บอย่าเก็บ feather นะอย่าเก็บ feather นะเก็บกูโกด
ไอ้ หน้าไอ้หลับตรงเนี้ยให้มันโดนทุกตัวเลย
มึงอย่าเดินไปเดินมาดิเด็ดไอ้สัส
มันสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
เกลียดดิ เอ้ยเอามันกลับเข้าไปผมไม่ตีแล้ว เอา
มันไปเอากล่อง
กลับ
กล่องอยู่ใกล้กู
อีกอันนึงอีกอันสุดท้าย
นะ
เอลูบูส
ขอรับด้วย
โอ้ปั๊บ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 
โอ้เออเอาตรงนี้ไหมตรงตรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
เลือดผมไม่พร้อมนะเลือดผมไม่
ฮิวก่อนฮิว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 
นั่นแหละ อันสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปทำ quest อาริตา เฮ้ยมึงให้กูตีหน่อยก็ดีนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ parry กันมันมากไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้
ไม่ได้ parry เอานะ parry คนอื่น
เออนานเอาหายแล้ว
โอ้ซาเขตหมดแล้ว
เอาหายแล้วไอ้ยังยังไม่หายหรือหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
โหน
Stop using your flame bitch
โอ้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  ตายตายตายกูโดนไฟเผา
ไวเฟเธอร์เก็บไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชันชันพิเชอร์
อุ้ย
เอาพี่เก็บได้
อุ้ย
เอาไอ้
แล้วกูจะเป็นเป้านิ่ง
โอ้โอ้โอ้
ไม่แพรรี่หน่อยอะ
อะไรได้ไหมยืนเป็นเป้านิ่งกัน
อันสุดท้ายแล้ว
สภาพพี่นนท์เก็บอีกอ่า
ไม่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 มันจะไม่มีครั้งที่สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นนท์ละเป็นกูแทน
เจ้า
อ๋อ
ข่าวคราวนี้พี่ซีฆ่าทั้งคู่เลย
พี่พี่พี่อุบิเหตุพี่
เอ้ย
มันคืออุบิเหตุ
เอ้ย จะหนีไปไหน
ตามมันตามกูอะแล้วกูโลไง
แล้วพี่ก็เข้าไปอยู่ในนี้สิพี่ไอ้อันนั้นน่ะ
อ๋อจะ
พี่จะออกทำไมล่ะ
ตีเล็บขบมันให้พี่
ไอ้เหี้ยไดเวอร์
พี่กูจะตายพี่กูตายพี่กูตายปุ๊บปุ๊บ
โอ้ อุ้มอุ้มอุ้มเด่นอุ้มไม่เด่นอุ้มไม่เด่นก่อนไอเด่นจะตาย
ไม่กูตายพี่
อ้าว
พี่พี่แทงได้อยู่โอเค
ยัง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 โอเคโอเค
เออ
ไปนะ
เออ
ทำไมกูเก็บไม่ได้วะหรือว่ามันตันเดียวห้าอันวะ
สี่แปด
ไม่ถึง
มันบวกมันมันบวกกันได้
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยพี่พี่เดี๋ยวผมขึ้นไปด้วย
ร้อยอ่ะ ซีเวลเท่าไหร่ตัวเนี้ย
หกสิบ
เออเอองั้นงั้นสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นด้วยพี่เดี๋ยวผมขึ้นด้วย
เอ้าทำอะไรผิดเนี่ยไดเวอร์จะฆ่าเฉยเลย
เดี๋ยวผมขึ้นด้วยเดี๋ยวผมขึ้นด้วย
สสสสสสามตัวเลยเหรอ
เออผมโซโล่ได้ไงตัวหนึ่งอ่ะ
อ่าโอเคโอเค